สวัสดีครับร้านกรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Shopee นะครับ ก็ Shopee ลดราคานะครับ ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็คือรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ลูกค้าต้องกด คือลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นรูปภาพที่มี Shopee คือสั่งใน Shopee นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ากดนะครับ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ด1โค้ด2โค้ด3โค้ด4นะครับ นี่คือโค้ดนะครับ เดี๋ยวต้องไปใส่นะ ก็ ประมาณนี้นะ ลด 40 บาท ลด 100 บาทนะครับ ลด 80 บาท ลด 150 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านนะครับ คือร้านผมเนี่ยลด 5-20% แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ Shopee เพิ่มให้นะครับ ลูกค้าซื้อที่ร้านได้ครับ ก็คือได้แค่นี้จะไม่ได้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ราคาที่ผมลงไว้นะครับ นี่คือราคาทุกรูปผมจะมีราคาป้ายนะครับ นี่คือราคาป้าย นี่คือราคาส่วนลดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาป้าย ราคาส่วนลดนะครับ Shopee นะครับ จัดรายการ บ่อยอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ Shopee นะครับ บางทีก็ อย่างชุดเนี้ย 15 คนนะครับ คือลูกค้าซื้อ 15 ชิ้นก็หมดแล้ว หมดโค้ด พอหมดโค้ดนี้ลูกค้าไปใช้โค้ดนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างพวกนี้ก็เป็นพวกกระเป๋านะครับ ได้อยู่นะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ นี่คือขั้นตอนในการสั่งก็คือคลิป YouTube นี้นะครับ กดสั่งที่นี่นะครับ กดสั่งที่นี่นะครับ กดได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่ Shopee เนี่ยเป็นอะไรที่โอเคนะครับพอมาถึงหน้าหลักผมแล้วนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักผมนะครับ นี่คือประวัติร้านค้านะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ที่ตั้งร้านนะครับ ซื้อสินค้าเราไปนะครับ ขอถ้าปลอมคืนเงิน 100 เท่านะครับ ก็เลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะมี ส่วนลดไปให้นะครับ แต่ละรอบนะครับ ก็มากดตรงนี้ได้เลย รายการสินค้า แจ็คก่อนแล้วกันแจ็คนะครับ ก็กด พอมาตรงนี้แล้วนะครับ ลูกค้าเลื่อนลงไปดูนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะ เลื่อนลงไปนะครับ นี่คือรายละเอียดสินค้านะครับConverse ผูกเชือกประเทศอะไรนะครับ ประเทศแล้วแต่นะครับ จีนเวียดนามมันใส่ได้แค่จีนอย่างเดียว ผ้าแคนวาสนะครับ มาจากไหนมาจากปทุมนะครับ ผมอยู่ปทุมนะครับรายละเอียดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลื่อนลงมาคือรีวิวลูกค้านะครับ รีวิวลูกค้านะครับ มีทุกอันนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ เนี่ย รีวิวลูกค้าหมดเลยนะครับ ผมขายมานานแล้วครับ ตั้งแต่ Shopee เปิดนะครับเดี๋ยวยาว 70อย่างเงี้ย70ก็มีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับรีวิว นะครับมา แล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้นะครับกดได้เลยอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกค้าขอรูปเพิ่มนะครับไม่ต้องขอนะครับเพราะผมมีให้อยู่แล้วนะครับ รูปสุดท้ายจะเป็นตารางไซส์ตารางไซส์ก็มีให้อยู่แล้วนะครับ CM คือความยาวเท้านะครับ ของแท้ตามช็อปจะไม่มีจุด5นะครับถ้าเป็นจุด5 4.5 เท่ากับ37 8.5 เท่ากับ42ตรงๆ 9.5 เท่ากับ43ตรงๆคือของปลอมนะครับ 99% คือปลอมนะครับจำไว้เลยใครที่ใส่มีจุด5เมื่อไหร่คือนั่นนะครับลูกค้าซื้อราคาถูกคือของปลอมนะครับ รูปภาพมีเพิ่มนะครับถ้าลูกค้าดูไม่พอก็ดูใน YouTube ผมมีนะครับ พอมาเลือกเบอร์แล้วนะครับเลือกเบอร์นะครับก็กดสั่งนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะครับโค้ดส่วนลดนะครับตรงนี้ผมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับผมแจ้งก่อนว่า ค่าส่งแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนมีส่งฟรีนะครับ บางคนอยู่จังหวัดอื่นก็อีกราคาหนึ่งนะครับอยู่ไกลพื้นที่ห่างไกลก็อีกราคาหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับบางคนก็มีโค้ดส่วนลดอีกนะครับเพราะว่า ซื้อของบ่อยสะสมแต้มไว้เยอะอะไรประมาณนี้เหมือนเก็บสะสมเหรียญนะครับก็จะใช้โค้ดส่วนลดนี้ได้อีกนะครับ เป็นอะไรที่ happy มากนะครับบอกตรงซื้อใน Shopee เนี่ย แล้วเวลาซื้อของไปนะครับไม่ต้องกลัวโกงนะครับลูกค้าได้ของลูกค้าฟังนะ ลูกค้าได้ของแล้วดูของว่าปลอมลูกค้าเข้ามาหน้าที่ลูกค้าซื้อแบบนี้นะครับแล้วกด ยกเลิกขอคืนเงินขอคืนสินค้านะครับลูกค้าได้เห็นของได้เงินคืนด้วยนะครับ happy มากนะครับ มาทางนี้เลยนะครับกดใส่โค้ดนะครับพอดีผมใส่ไปแล้ว3อัน4อันนะครับเนี่ยมันจะหมดแล้ว โค้ดเนี่ยจะหมดแล้วลด100นะครับ ผมเอา150นะครับ ผมใส่ก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่โค้ดก็คือโค้ดตรงนี้ โค้ดตรงนี้พิมพ์เข้าไปนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมพิมพ์นี้นะครับ KK 150 SP SH นะครับ ผมพิมพ์เข้าไปแล้วกดนะครับ มันจะขึ้นข้างล่างนะครับ150กดตกลงนะครับ เห็นไหมลูกค้า รองเท้า 2,600 ผมลด 10% เหลือ 2,340 ลบไปอีก150 บาทนะครับ ก็จะได้ อันนี้คือถ้าสมมติค่าส่งมันฟรีนะเพราะว่าแล้วแต่บางคนก็เป็น100ก็มีนะบอกก่อนเลย ตรงนี้ก็ลบไป100ประมาณ50 บาทก็จะได้ เท่าที่ผมลงไว้นะครับ ได้เท่านี้นะครับ อ๋อโถเอ้ย เหมือนกันนะลูกค้าคือบางทีลูกค้าดูโพสต์นี้ทำ ไปเอาโปรโมชั่นอื่นก็ได้นะครับ มีหลายโปรโมชั่นนะครับ อย่างตัวนี้ผมลดให้ 9% นะครับ ก็ลดอีก 150 บาทกระเป๋ามาดูกระเป๋าบ้างนะครับ กระเป๋าเนี่ยก็มีรูปให้นะครับ มีรูปทุกมุมเลยนะครับ ถ้าลูกค้าดูไม่พอก็ดูใน YouTube ผมจะละเอียดกว่านะครับ ก็จะมีบอกทุกมุมรายละเอียดนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับค่าส่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะค่าส่งอะแล้วแต่นะครับ ก็ตรงนี้ใช้อะไรได้บ้าง ใช้150ใช้150ไม่ได้ เพราะว่าต้องซื้อ 1,000 ต้องซื้อ 1,000 บาทขึ้นไป100ใช้ได้นะครับ มันจะหมดแล้วนะครับ กด100นะครับก็ลดได้100นะครับ ก็เหลือ96 บาทนะครับ ถ้าลด35 บาทก็เหลือ800นิดๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ผมแนะนำ Shopee นะครับ เพราะว่ามันง่ายนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะมี Line My Shop ขึ้นมาอีกนะครับ Line My Shop นะครับ ก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ Line My Shop ลูกค้าโอนเงินให้ Shopee นะครับ ไม่ได้โอนให้ร้านค้านะ อย่างตัวพวกนี้นะครับ ญี่ปุ่นนะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะ ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับ กันนะ โทษทีลูกค้า ผมจะลงไว้นะครับว่าเป็น pre-order นะครับ สั่ง25-30 วันนะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นเนี่ยลูกค้าถามให้ผมหา3คนแล้วผมหาไม่ได้ของหมดนะครับ ตอนนี้ราคาไม่เหมือนกันนะลูกค้าราคาแล้วแต่ค่าเงินญี่ปุ่น ลูกค้าที่3คนที่สั่งให้ผมหาเนี่ย ผมขาย 8,900 นะ ยังหาให้ไม่ได้เลยครับ เพราะญี่ปุ่นมันก็หมดเหมือนกันนะครับ70แจ็คนะครับลดหมดนะครับ กระเป๋านะครับ อย่างบางตัวนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ โทษที เป็นไรวะ เบอร์รองเท้านะครับ มีให้ทุกอันนะครับ มีให้ทุกรูปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้ามันโบอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าหมดนะครับ แสดงว่าหมดนะครับ ส่วนมากอาจจะผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยอย่างเงี้ย70สีกลมนะครับ จะหมดแล้วเหมือนกัน เนี่ย สต็อกก็ประมาณนี้ว่า8หมด เบอร์9น่าจะเหลือคู่เดียวนะครับ กดสั่งอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดโค้ดนะครับ แล้วกด150 บาทนะครับ กดตกลงนะครับ ง่ายเลยนะครับ จาก 2,800 นะครับ เหลือ 2,000 2,500 ถ้าลูกค้าได้ส่งฟรีอีก ก็จะกลายเป็น 2,400 นิดๆนะครับ ลดลงไปอีก 50 บาท นะครับ ก็ประมาณนี้นะลูกค้า ก็ลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับ อย่างตัวพวกนี้หมดแล้ว เนี่ยเหลือเบอร์เดียวนะครับ ไม่มีผลิตแล้วลูกค้าของแท้ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ที่ร้านผมไม่ขายของปลอมนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ เพราะผมมีหน้าร้านนะครับ มีปัญหาอะไรลูกค้าโทรมาได้ครับ เบอร์ผมก็มีเนี่ยในนี้ก็มี เนี่ยเบอร์ผมก็มีนะครับ เนี่ยร้านค้านะครับ เนี่ยเบอร์ผมก็มีนะครับ โทรมาได้ครับตลอดนะครับ ไม่มีปัญหา สงสัยอะไรโทรมาถามผมได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีแอดมินอาจจะตอบไม่ชัดเจนนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าแอดมินตอบไม่ได้เลย หรืองง ก็จะขอเบอร์โทรเลย พอขอเบอร์โทรปุ๊บแอดมินก็จะให้ผมโทรนะครับสำหรับคนที่ผมโทรไปหาบ่อยๆนะ ก็ลองดูนะลูกค้า ชอบกดสั่งซื้อ เพราะมันผลิตครั้งเดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยหมดเบอร์8หมดนะครับ ก็ร้าน KRON นะครับ มีอะไรใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ